มีไก่ชนไก่ชนมั่งไก่แจ้มั่งรุ่นวัดแตก กันผีปอบทำแค่ 3,000 เหรียญ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกปี 2537 เนื้อทองคำสร้างแค่ 9 เหรียญถ้านับตอนนี้ก็มูลค่าน่าจะ 200,000 พ้นจากโต๊ะไป 2 เมตรเนี่ยราคาก็ขึ้นแล้ว
วันนี้หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่วัดหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับหรือว่าวัดตะโก ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เองนะครับ วัดนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนจะต้องรู้จักเป็นอย่างดี เนื่องจากหลวงพ่อรวยนะครับเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกท่านหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยเฉพาะวัตถุมงคลของท่านเป็นที่เลื่องลือและเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศนะครับ เลสข้อมือหลวงพ่อรวยนั้นมีออกมามากมายหลากหลายรุ่นนะครับ ราคานั้นโอ้โหไม่ต้องพูดถึงกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าบางรุ่นนั้นไปไกลถึงหลักแสนบาท ส่วนวัตถุมงคลเหรียญต่างๆนั้นก็มีออกมาอย่างมากมาย และราคาก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเพราะว่าเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก นี่แหละครับพี่แท่งครับน้องแจ็คครับ
ครับ
ครับ
โอ้กลืนน้ำลาย
นี่คือสิ่งที่เรา
กลืนน้ำลายแจ็ค
<laughs> แจ็คถึงก็คือน้ำลาย
นี่ไม่ใช่กับข้าว
อะไรหลวงพี่อย่ามองสายตาแบบนั้นครับ
หลวงพี่บอกไม่ค่อยไว้ใจ3ตัวนี้เลย ดูมันจะมาแฮปของวัดตลอด
หลวงพี่มองผมอย่างนี้
<laughs> อันนี้เนี่ยมาจากเซฟของวัด
ไม่ไว้ใจ
มีทั้งของวัดแล้วก็ของส่วนของโยม
โยม บางชิ้นเนี่ยเอามาจากธนาคารเลยนะ
ก็ ใช่
ที่เก็บไว้ที่มีคุณค่ามาก
เกือบจะทุกรุ่นนะฮะที่
ครับ
นะฮะปลุกเสกแล้วก็สร้างที่วัดนี้
ครับ อ่ะไล่จาก
ไล่จากอันไหนก่อนดีครับหลวงพี่
อันไหนก่อนดีครับ
อันนี้ก่อนแล้วกัน
เป็นความรู้พวกเราเนาะ
ครับ
อันนี้เป็น เหรียญเมื่อปี 13 13เป็นเหรียญที่หลวงพ่อรวยทำแจกให้
50 ปี
50 ปี
50 ปี
กับคน ละแวกนี้นะ
มาทำบุญแล้วก็แจก
คนที่มาทำบุญก็แจก
จริงๆไม่ใช่แจกของทำบุญแต่ก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อคนโบราณเนี่ยการผีปอบ
โอ
เหรอ
้
ทำแค่ 3,000 เหรียญ
ยิ่งคนทางอีสานคนทางสปป.ลาวเนี่ยเขาจะมีความเชื่อเรื่องผีปอบ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เขาเรียกเหรียญกันผีปอบ
เนี่ย ใช่เนี่ย
โอ้ปี 13 50 ปีนะฮะ
ปี 13
เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย
เป็นเนื้ออัลปาก้า
อัปปาก้า
สร้างแค่ 3,000 เหรียญ
เนื้ออัปปาก้านี่คือยังไงอ่ะ
เหมือน
เหมือนช้อนส้อมอ่ะพี่
ช้อนกินข้าวช้อนส้อม
อ๋อ
ฮะ
นะฮะ
เอาปากกา
ครับ
หลวงพ่อแจกเอง
ครับ
โอ
นะ 3,000 เลย
ทำ 3,000 เหรียญแล้วก็
้
ยังไงใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแถวนี้เท่านั้น
แจก
ครับ
ที่มีใช่ไหมครับ
ที่มีหลวงพ่อ
มีชื่อรุ่นไหมฮะ
รุ่นกันผีกันปอบ
จริงๆก็คือรุ่นปี 2513
อืม
สมัยแต่ก่อนเขาก็จะไม่ค่อยตั้ง
คงเรียกรุ่นแรกหรืออะไรเงี้ย
ไม่ค่อยตั้งชื่อรุ่นแรกจะไม่ถึงกับรุ่นแรกรุ่นแรกเดี๋ยวจะมีปี37รุ่นแรกจะเป็นอันนี้
อ๋อ
โอ้นี่สวย
เอ๊ะ อันนี้ปี13น่าจะเป็นแรกสุด
ใช่แต่ว่าอาจจะไม่นับว่าเป็นเหรียญรุ่นแรก
อ๋อครับ ครับ
นะเป็นเหรียญแจก
อ่า
อ๋อ
เท่านั้นเองคือแจกให้กันผีปอบคนโบราณเขาเชื่อกันอย่างนั้นครับ
ครับ ครับครับครับ
อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกปี 2537เนื้อทองคำ
โอ้โห
มีกี่เหรียญครับ
นะ สร้างแค่9เหรียญ
9เหรียญ
ใช่
มีแค่9เหรียญเป็นเนื้อทองคำ
ใช่มีแค่ 9
ไม่เกิดอะไรขึ้นทำไมสร้างน้อยฮะ
ทำไมสร้างน้อยอะหลวงพี่
ทองคำเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเอาตามปกติเขาสร้างตามจอง
ครับ
ครับ
แต่ว่าก็จะไม่เกิน9ไม่เกิน19ไม่เกิน29
อ๋อเพราะว่าทองเฉพาะทองก็หลายหมื่นนะ
ใช่ทองใช่
โอ้ปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นที่มีมูลค่าทางตลาดนะฮะ
อันนี้
9 เหรียญเหรอ
มี9เหรียญเนี่ยมีมูลค่าทางตลาดเนี่ย
9เหรียญคนแถวนี้บางคนก็ยังไม่มี
ครึ่งล้านอ่ะ
นะ
แล้วนี่
โอ้
เหรียญของทางวัด
เหรียญของโยม
เหรียญนี้ครึ่งล้านเลย
กรรมการ
หลวงพี่ครับ
ใช่
ครึ่งล้านเหรอ
ถ้า
ครึ่งล้าน
500,000 บาท
ประมาณ
ครับ
แล้วเหรียญนี้ของใครครับ
500,000 ของโยมกรรมการที่วัดขอยืม
อ๋อแล้วไปชี้ของโยม
<laughs>
วัดยังไม่มีเลย
นะ
นะวัดยังไม่มี
วัดไม่ได้เก็บ
วัดยังไม่เก็บเลย
ไม่มีเลยก็ว่าได้
มีชื่อรุ่นไหมครับ
ครับ
รุ่นแรก
รุ่นแรกเรียกสั้นๆว่ารุ่นแรก
รุ่นแรก ทองคำนะฮะ
เหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นแรกเป็นเนื้อทองคำมี9เหรียญ
มี9 เหรียญนะ
โอ้สุดยอด
แล้ว
โอเค
โอ้
<laughs>
เอาอีกแล้วเมื่อกี้ก็ไป
ยอม
ดู
เมื่อกี้ก็ลืมเลทเขาติดมวย
ดูโยม เขานั่งมองเลยนะ
แต่ว่าที่ดังที่สุดน่าจะเป็นเลส
<laughs>
โอ้
อันนี้
ที่มากันนี่เป็นผู้ที่มีจิตศรัทธาครับ
เปล่าเจ้าของ
ครับ อ๋อเหรอ
กรรมการวัดมานั่งเฝ้ามานั่งเฝ้า
เอา แม่นั่งเฝ้าของเหรอ เลยมอง
<laughs>
ครับผม
อันนี้ เลทเงินรุ่นแรก
รุ่นแรก
อ๋อรุ่นแรก
ปี 37สร้างพร้อมกัน
อ๋อพร้อมเหรียญผมเหรียญนี้พร้อมเหรียญทองคำครับ
ใช่ ใช่สร้างแค่200หรือ300เส้นแค่นั้นเอง200
ไม่เยอะนะพี่แท่งเวลาสร้างทีเนี่ยหลวงพ่อรวยไม่ได้สร้างเยอะนะ
อ่า ใช่
200นี่น้อยมากนะ
ผมเข้าใจว่าเป็นหลักอย่างนี้หลวงพี่หมื่นพัน คือปกติเวลา
น้อยมากนะ
น้อยมากนะ 200
เพราะลูก
ใช่
นี่น้อยมาก
ศิษย์หลวงพ่อนี่เยอะมาก
คือ ถ้านับตอนนี้ก็ถ้ามูลค่า น่าจะ200,000
ทางตลาดที่เขาต้องการกันนี่ประมาณ
ใช่
เหรอครับ
200,000 ตอนนั้นที่ออกจากวัดไปเท่าไหร่ฮะ
ใช่ ไม่กี่500
500แล้วสร้าง200เนี่ยก็แสดงว่าได้เงินมาทำนุบำรุงแค่หลัก
หมื่นกว่าบาท
ใช่แต่สมัยแต่ถามว่าเงิน500 200สมัยนั้นก็ไม่ใช่จำนวน
หมื่นใช่ไหมฮะ แม่ เยอะ
ก็เยอะนะ
ไม่
น้อยๆนะ
ปี 37 นะพี่
น้อยไม่น้อยนะครับ
คือสั่งจองถึงก็ทำตามที่จอง
ใช่
ครับครับ
ตามจอง
อ่า
280 เส้น
ใช่โดย
ครับ
นะฮะเหรียญหลวงพ่อรวยเนี่ยต้องเป็นเงินเท่านั้น
ประมาณ ใช่เลทหลวงพ่อรวยเนี่ยท่านเป็นต้นตำรับของเลทเงิน
ครับ
เลทเนื้อเงินต้องบอกอย่างนี้ที่เคยได้ยินเพลงวอนหลวงพ่อรวยแล้วกัน
อืม โอเคฮะ
รุ่นชนะจน
โอ
อ๋อ
โอ้
อันนี้ก็โด่งดังมาจากเพลงที่เขียนอาจารย์
นี่
จริงๆจริงๆใช่ครูสลาเขียน
ครูสลาเขียนนะ
นี่
จริงๆดังตั้งแต่ก่อนแล้ว
ครับ
นะ
ชนะจนนี่ดัง
ก็เล่นกันอยู่ก็น่าจะเกือบแสนเล่นเนื้อเงินธรรมดานี่นะ
โอ้โห อืม
โอ้โห
ตอนออกจากวัด
ออกจากวัดแค่ไม่กี่พันเอง
มูลค่า
อืม
แล้ว
เนื้อเงินลงยาแค่2-3 พัน
แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยดูตรงนี้เนี่ยแจ็คธนพล
แต่สวยมาก
พี่แจ็คบอกว่าสวยมาก
งดงามมากงดงามมากถูกชะตา
ถูกชะตาใช่ไหม เดี๋ยวไปคุยกันนะ
อ่ะ
พูดเองนะ
<laughs>
เออ
นี่ก็สู้ไม่ถอยนะฮะ
ทำไมแล้วทำไมคุยกับแจ็คคนเดียวแล้วครับผม
หลวงพี่นี่ก็สู้ไม่ถอยนะ
มีเหรียญเดียว <laughs> เนี่ยก็จะมี
<laughs>
สวยมาก
เป็นตัวอย่างอ่ะเนี่ยอันนี้เป็นสีแดงจะมีสีแดง
ฮะ
นี่สีแดง
สีน้ำเงิน
ครับ
ที่จะเล่น
นี่ฮะ
อย่างอันนี้เป็น
โชว์ให้พวกเราดูทางบ้านเป็นความรู้นะฮะวันนี้มาวัดตะโกก็ของดีวัดตะโกก็
ใช่
ครับ
นี่แหละครับทั้งเลสนะฮะ
ครับ
หลวงพ่อรวยแล้วก็เหรียญหลวงพ่อรวย
เหรียญเนี่ยเลทรุ่น
นี่ครับ มีหลายรุ่นหลายช่วง
ชนะจนเหมือนกัน
รุ่นนี้ชนะจน
อ๋อรุ่นเดียวกัน
หลายปี
ใช่
รุ่นเดียวกันกับเหรียญ
คือหลวงพ่อเนี่ยบางครั้งกรรมการในสมัยนั้นเขาจะสร้างทั้งเลททั้งเหรียญ
ครับ
นะทั้งเลททั้งเหรียญแต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเลทเป็นหลักแต่ก็ต้องบอกก่อนว่า ออกทุกครั้งก็หมด ไม่มีเหลือต้องบอกอย่างนี้
เลยมีไก่หมดเลย
หลวงพี่ผมสังเกตตรงรอบวัดตรงโบสถ์หรือว่าตรงนั้นจะมีไก่เยอะมากเลยเขามาบนบานศาลกล่าวอะไรกันครับ
คือต้องบอกว่าที่นิยมไก่คือเป็นปีเกิดหลวงพ่อหลวงพ่อเกิดปีละกา
ตรงนั้นมีอะไรฮะ อ๋อ
ในเหรียญก็มีในเลทก็มีเป็นเอกลักษณ์
อ่า
นะที่จะใส่มีไก่ชน นะไก่ชนบ้างไก่แจ้บ้างไก่จะเน้นไก่
ครับ
นะจะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเพราะเป็นปีเกิดหลวงพ่อถ้าพูดถึง อีกรุ่นหนึ่งที่จะดัง รุ่น รวยสมใจนึก ถ้าเซียนเขาจะเรียกว่า รุ่นวัดแตก
เพราะ
เพราะคนเยอะมาก
เพราะ
เยอะแบบไม่มีที่นั่งที่ยืนเนี่ยพื้นที่ที่พวกพี่ๆเห็นเนี่ย
โอ้ เขาเลยเรียกกันเล่นๆว่าเป็นรุ่นวัดแตก
ถูกต้อง
โอ้รวยสมใจนึก
มารอเหรอ
ใช่มารอเช่า
มารอรับมารอเช่ารุ่นนี้
มารอเช่าใช่
โอ้โห
อีกรุ่นหนึ่งที่ข้าราชการชอบ
มันอยากได้ไปหมดแล้วท่านผู้ชมครับ
อ๋อฮะ
ข้าราชการชอบมาก
มีสายข้าราชการด้วย
ใช่ชื่อว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์
โอ
อ๋อรุ่นเลื่อน
้
นะ
ก็คือเป็นรุ่นที่หลวงพ่อเนี่ยท่านได้รับ
เลื่อนเป็นพระราชาคณะเป็นเจ้าคุณ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์
ก็จะไปเกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่ง
ครับ
ใช่
นะครับของข้าราชการทหาร
ข้าราชการ ผู้
ข้าราชการ
ตำรวจ
บริหารต่างๆนะฮะ
นี่นะครับท่านผู้ชมรุ่นเลื่อน
ครับ
รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์
จะมีอะไรที่พิเศษไหมอ๋อมี
จะมีพัดยศ
พัดยศตรงนี้
มีพัดยศอยู่ด้านข้าง
ด้านซ้ายนี่นะด้านขวามือนะฮะไก่นะฮะอยู่ด้านซ้ายมือผม
แล้วก็เป็นไก่ ไก่แล้วก็เป็นรูปหลวงพ่อก็ตอนนี้ก็เล่นกันหลายหมื่นเหมือนกันออกจากวัดจริงๆเนื้อเงินลงยาแค่
ครับ
2-3 พัน
ครับ
ออกพ้นจากวัดเนี่ยพ้นจากโต๊ะที่สมมติมาจองที่โต๊ะ
ฮะ
ครับ
พ้นจากโต๊ะไป2 เมตรเนี่ยราคาก็ขึ้น 4-5 พันแล้ว
อืมจริงๆอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของวัตถุมงคล
เพิ่มขึ้นอีกนะอย่างกำไรเนี่ย อย่างกำไรก็คือจะเป็น
ฮะ
พ่อค้าแม่ค้า
ครับ
หรือคนจีน
ครับ
นะก็ถือเคล็ดว่าค้าขายจะได้มีกำไรไม่ขาดทุน
ครับอื
ใช่ก็จะสร้างเองก็สร้างไว้ต้องบอกว่าหลวงพ่อท่านก็ใช้วิธีพุทธาภิเษกแบบทั่วไปนะแต่ท่านอาจจะมีคาถาของท่าน
ครับ ครับ
ซึ่งคาถาประจำตัวหลวงพ่อเนี่ยเรียกว่าคาถามหาลาภ
ครับ
นะขึ้นต้นด้วยสัมพุทธชิตาจะสัจจานินะหรือบางคนบางท่านเนี่ยถ้าลองไปฟังเพลงวอนหลวงพ่อรวยที่ครูสลาแต่งเนี่ยจะมีคาถาของหลวงพ่อรวยเป็นคาถาที่หลวงพ่อ
อ๋อ
แต่งไว้เป็นคาถาประจำตัวของท่านเวลาบูชา แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกว่าหลวงพ่อจะใช้โบสถ์หลังเนี้ยเป็นที่สถานที่ปลุกเสกวัตถุมงคลในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับ
เนื่องด้วยพระที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่นี่เป็นพระที่ต้องบอกว่าคนแถวนี้ให้ความเคารพนับถือองค์บนเนี่ยองค์บนคือ คนที่นี่ให้นามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อทองคำเป็นทองคำอายุอาจจะไม่มากถึงขนาดเป็นพันปีอาจจะประมาณสัก
อ๋อ
ร้อยกว่าปี 100-200 ปี
ครับ ครับ
นะแต่ก็เป็นพุทธรูปที่ทุกคนให้ความเคารพนับถือมากคนแถวนี้ องค์กลาง นี่เป็นปาฏิหาริย์
ยังไงฮะ
ชื่อว่าหลวงพ่อบุญญาฤทธิ์
ครับ
นะในสมัยที่หลวงพ่ออาพาธหนักๆเนี่ยช่วงปี2ปีก่อนที่จะมรณภาพเนี่ย ทุกคนเนี่ยกรรมการทุกคนพยายามจะยกหลวงพ่อองค์เนี้ย ไปทำพิธีเพื่อเจริญพุทธมนต์
ครับ
ถวายสืบต่ออายุชะตาหลวงพ่อแต่ทำยังไงก็ยกไม่ขึ้น ยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นจะเคลื่อนจะขยับขยายอะไรก็ไม่ได้
อืม
จนอธิษฐานขอผ่านมาไม่เท่าไหร่อธิษฐานขอว่าขอไปทำพิธี ว่าจะทำพิธีสืบชะตาต่ออายุให้หลวงพ่ออยู่นาน
ครับ
ก็ยกขึ้นเองเบาเหมือนเป็นอะไรเลย
อืม
ก็เลยทุกคนก็เลยให้นามที่นี่ว่าหลวงพ่อบุญญาฤทธิ์คือเป็นหลวงพ่อที่มีฤทธิ์
ครับ
นะมีฤทธิ์ องค์ต่อมาก็คือเป็นหลวงพ่อรวยที่ให้สาธุชนได้มากราบ
ครับ
เป็นเสมือนเปรียบเสมือนตัวแทนของหลวงพ่อ
ครับ
ดังนั้นโบสถ์หลังนี้พระที่นี่วัตถุมงคลที่พี่ๆเห็นทุกรุ่นเนี่ยเกิดจากความตั้งใจ ของหลวงพ่อที่อยากจะสร้างขึ้นมา แล้วนำเงินมาเป็นทุนบูรณะปฏิสังขรณ์ก่อสร้างสิ่งต่างๆให้วัดจนอย่างที่เห็นในรายการว่า สวยงามต่างๆเนี่ยสวยมีสวยสดงดงามต่างๆในสมัยหลวงพ่อเป็นเจ้าวาด
เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติของวัดตะโกให้ท่านผู้ชมฟังคร่าวๆนะครับ วัดตะโกนั้นสร้างขึ้นเมื่อประมาณ100กว่าปีก่อนนะครับ โดยชาวสปป.ลาวที่อพยพมาจากทางภาคอีสานของประเทศไทยนะครับมาตั้งรกรากกันที่นี่ กลุ่มหนึ่งก็ไปตั้งชุมชนอยู่ที่บริเวณบ้านอรัญยิกและหลังจากนั้นก็กลายเป็นชุมชนที่โด่งดังเรื่องมีดอรัญยิกเป็นอย่างมาก ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็มาตั้งบ้านเรือนตั้งชุมชนกันอยู่บริเวณนี้แหละครับ ซึ่งก็จะเรียกหมู่บ้านของตัวเองตามชื่อต้นไม้ที่มีอยู่มากในบริเวณนี้ก็คือบ้านตะโกซึ่งมีต้นตะโกอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ในปัจจุบันนี้ก็เหลือต้นตะโกอยู่ไม่มากแล้วนะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนมีการตัดไปขายกันมากเลยทีเดียว ถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นว่าหน้าตาของต้นตะโกเป็นยังไง ก็มาดูได้ที่วัดตะโกแห่งนี้นะครับ หลวงพ่อรวยปาสาทิโก หรือชื่อเต็มๆก็คือพระมงคลสิทธาจารย์นะครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาสรูปที่ 4 ถือเป็นพระที่มีวัดปฏิบัติอันงดงาม มีปฏิปทาน่าเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่งครับ ท่านเป็นพระที่สมถะ และถือเป็นพระเกจิแนวหน้าของประเทศไทยในยุคนี้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งท่านบวชโดยหลวงพ่อชื้น เป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นพระอาจารย์ของท่านด้วยนะครับ ซึ่งหลวงพ่อชื้นนั้นก็เป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อกลั่นแห่งวัดพระญาติหรือวัดพระญาติการาม จังหวัดอยุธยานะครับ นอกจากนั้นก็ยังเป็นสหมิตรกับหลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่ ซึ่งทั้งสองรูปก็เคยออกธุดงค์แล้วก็ร่ำเรียนศึกษาวิชาอาคมด้วยกันด้วยนะครับ หลวงพ่อรวยนั้นถือว่าเป็นพระนักปฏิบัติและก็พระนักพัฒนาด้วยนะครับ และท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่า วัดแห่งนี้นะครับ เป็นวัดที่มีความสวยงาม แล้วก็ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก แม้ว่าจะอยู่กลางทุ่งนาห่างไกลจากเมืองก็ตามที แต่ว่าถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสมาที่นี่ ก็ต้องอึ้งกับความงดงามของวัดตะโกเลยทีเดียวละครับ เอาละครับ มาถึงวัดตะโกทั้งที พิธีกรหนุ่มทั้งแท่ง เอ้ย ไม่ใช่ หนุ่มกับแท่ง ก็ต้องไปกราบนมัสการเจ้าอาวาสก่อนนะครับ เจ้าอาวาสคือหลวงพ่อแก้ว ก็เป็นหนึ่งในพระที่มีวัดปฏิบัติงดงาม และดำเนินรอยตามพระอาจารย์ก็คือหลวงพ่อรวยแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ แม่วันนี้ผมก็รู้สึกดีมากแล้วก็เป็นปลื้มใจมากเลยนะครับ ที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสเสียสละเวลาพูดคุยกับเราสองคน แถมไม่พอยังมอบวัตถุมงคลติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะครับ
อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยัสวัฒโกพลวัฒโกวันวัฒโก สุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโรคปยาเวราโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังสุทธิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโพคังวุฒีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ครับ
<clears throat>
แอบบอกท่านผู้ชมนะครับ ว่าเลสที่หลวงพ่อแก้วให้มานั้นเป็นรุ่นที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆแม่พิธีกรหนุ่มทั้งแท่งแล้วก็แจ็คธนพลเนี่ยยิ้มหน้าบานไม่หุบทั้งวันเลยละครับ และเมื่อมาที่วัดตะโกแห่งนี้สิ่งที่โดดเด่นแล้วก็สวยงามเป็นอย่างมากนั่นก็คือพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์นะครับซึ่งเกิดจากความตั้งใจแล้วก็ดำริของหลวงพ่อรวยที่อยากให้สถานที่แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับและเป็นสถานที่ที่บ่งบอกเล่าเรื่องราวชีวประวัติของหลวงพ่อรวย รวมไปถึงด้านบนนะครับก็จะประดิษฐานรูปหล่อของพระเกจิอาจารย์มากมายหลากหลายท่านเลยนะครับ ก็มีทั้งเหล่าบรรดาครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อรวยแล้วก็เป็นพระเกจิที่หลวงพ่อรวยศรัทธานับถือซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีโอกาสมาที่วัดแห่งนี้ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับที่จะต้องขึ้นไปกราบรูปหล่อของพระเกจิเหล่านี้ครับ
มีจุดไหนนะครับถ้าเรามาญาติโยมมาเที่ยวแล้วเนี่ย
ใช่ ครับ
ควรจะเข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปกราบไหว้บ้างครับ
จริงๆก็แนะนำให้มาที่พระมหาธาตุเจดีย์นี้ก่อน
ตรงนี้เนาะ
ใช่
ครับ
ครับ
เพราะเป็นที่ประดิษฐานสรีระของหลวงพ่อรวย
มากราบหลวงพ่อก่อน
ครับ
ใช่มากราบหลวงพ่อเมื่อ คนโบราณนะมาถึงก็ต้องมาทำความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าของบ้านก่อน
เจ้าบ้าน ครับ
ไหว้พระก่อน
นะ ใช่ก็อยากให้มาที่นี่ซึ่งเจดีย์หลังเนี้ยเป็นดำริความตั้งใจของหลวงพ่อรวยที่อยากสร้าง
ฮะ
ครับ
ให้เป็นพิพิธภัณฑ์
อืม
ของชุมชนตะโกดอนยะนางแห่งนี้
อ๋อ
นะแต่ว่า
ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วย
ใช่อยู่ชั้นบน
โอ
ชั้นบน้สุด
นะ
ครับ
นะไม่
ส่วนตัวด้านล่างนี่มี
มีสรีร่างของหลวงพ่อรวย
ครับ
อยู่ที่นี่
ใช่เพราะว่า
ครับ
นะครับ
จริงๆก็ไม่ได้กะจะตั้งหลวงพ่อหรอกแต่ว่าเมื่อท่านมรณภาพก่อนที่เจดีย์จะเสร็จเรียบร้อยก็อยากตั้งท่านไว้
ครับ ครับ
ให้เป็นที่เคารพสักการะบูชาของศิษยานุศิษย์
ครับ
ซึ่งก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของที่นี่ด้วย
ใช่
ครับ
นะครับเพราะว่าร่างของท่านเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อย
ใช่ใช่
ครับ
นะครับผมยังงอกอยู่เล็บยังงอกอยู่เลย
ใช่ใช่
นี่ไง
นะครับมาชมได้นะครับความมหัศจรรย์นี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ใช่
ที่นี่
หลวงพ่อรวยท่านได้มรณภาพลงในวันที่ 19 กรกฎาคม 2560 สิริอายุได้ 95 ปีนะครับ ท่านมรณภาพด้วยโรคชราแต่ที่น่าอัศจรรย์ก็คือสังขารของท่านนะครับไม่เน่าไม่เปื่อยเหมือนกับบรรดาพระเกจิอาจารย์ในอดีตชื่อดังมากมายซึ่งศิษยานุศิษย์ก็จึงเก็บสรีระสังขารของท่านไว้ให้ผู้คนได้เข้ามากราบไหว้ศรัทธา ภายในสถานที่แห่งนี้แหละครับ
และนอกจากนี้เราจากพระเจดีย์เราในพระเจดีย์ มีพระบรมสารีริกธาตุ
ฮะ
นะฮะมีหลวงพ่อรวยแล้วก็เห็นมีภาพตรงนี้
ครับ
ใช่ภาพ
ที่มีความแตกต่าง
ใช่ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เนี่ย
ครับ
ครับ
เป็นการวาดลงบนผืนผ้าไหมทั้งผืน วาดก่อนแล้วก็ถึงนำมาคลี่ติดที่บนผนังแล้วก็จิตรกรรมที่วาดเนี่ย
อืม
เป็นคนที่วาดจิตรกรรมฝาผนังที่พระที่นั่งทรงธรรมเพราะเมรุมาตรของรัชกาลที่ 9 ด้วย
โอ้เป็นช่างฝีมือระดับ
ฝีมือ
ประจำรัชกาลเลยโอ้
ใช่ แล้วที่นี่มีความแตกต่างอย่างหนึ่งคือ
ครับ
การวาดจิตรกรรมฝาผนังไม่ได้วาดภาพรามเกียรติ์หรือเรื่องราวต่างๆแต่เป็นการวาดอัตชีวประวัติของหลวงพ่อรวย
ครับ อ๋อเดี๋ยวให้หลวงพี่พาไปดูจิตรกรรมฝาผนัง
ของหลวงพ่อยัง
ไปดูภาพนั้นมั่ง
เดี๋ยวไปดูด้านหลัง
อยากรู้
ฮะ
กัน
อัตชีวประวัติของหลวงพ่อ
ครับ
อันนี้เป็น ภาพประวัติที่เล่าให้ฟังว่าวาดลงบนผืนผ้าไหม
ฮะ
วาดก่อนนะเราถึงมาคลี่ม้วนติด
อ๋อ
โอ้โห
เอาผ้าไหมกลาง ช่างก็วาดกันวาดเสร็จแล้วก็มาติด
ใช่
ทั้งหมดเนี่ยเป็นผ้าไหม
เป็นผ้าไหม
นี่แค่คิดว่าผ้าไหมผืนขนาดนี้เนี่ยก็ไม่น้อยแล้วนะพี่แท่ง
ครับ
แจ็ค
ใหญ่มาก
ใหญ่มากจะต้องทอกันยังไง
ใช่ เป็นผืนเดียวด้วยนะ
เป็นผืนเดียวด้วย
ใช่เป็นผืนเดียว
โอ้
ไม่ได้เอามาต่อกันนะ
โหแล้ววาดอ่ะ
ไม่ได้มาต่อ
แล้วค่อยๆวาดนะแล้วใช้เวลาเท่าไหร่
โอ้
แล้วนี่ความคิดนี้ใครเป็นคนริเริ่มนะว่าเอาผ้าไหมมาทำอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
สมัยนั้นเนี่ยคนที่ออกแบบพระมหาธาตุองค์เนี้ย
ครับ
ฮะ
คืออาจารย์วนิดาพึ่งสุนทร
ครับ
ศิลปินแห่งชาติ
อ๋ออาจารย์วนิดาครับ
ครับ
ใช่แล้วก็ท่านออกแบบ มหาธาตุเจดีย์นี้แล้วท่านก็แนะนำเรื่องการทำจิตรกรรมฝาผนัง
ครับ
ครับ
ให้ได้ทำแบบนี้
ครับ
นะ
มันมีศิลปะรูปแบบใหม่ขึ้นมา
ใช่ใช่
คือจะเป็นการอยู่คงทนกว่าการวาดลงบนผนังไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
อ๋อครับ
นี่อย่างภาพนี้ที่เป็นห้าภาพ
มีภาพไหนอยากให้เราเห็นอีกไหมฮะ ครับไป
ครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
โอ้นี่สวยอืม
นี่ไงอาจารย์ท่านใช่ไหมหลวงพี่
ใช่ใช่
นี่นี่นี่
อ๋อนี่อาจารย์หลวงพ่อรวยเหรอฮะ
นี่แหละ
อาจารย์กลั่น
นี่องค์แรกหลวงพ่อกลั่นเลย
หลวงพ่อกลาง
โอ้
นี่
องค์แรกใช่ไหมฮะ
หลวงพ่อกลางนี่องค์แรก
องค์สองแล้วครับหลวงพี่
องค์สองนี่จำไม่ได้แต่องค์ที่สามหลวงพ่อชื้นวัดภาชี
อ๋อ
ครับ
นี่สี่หลวงพ่อรวย
แล้วฝั่งนู้นองค์สุดท้าย
หลวงพ่อแจ่มวัดบางแดงเหนือ
อ๋อนี่คือ
ครูบาอาจารย์ของท่าน
ครูบาอาจารย์ท่าน
ครูบา
ที่ท่านเคารพนับถือ
ครับ
นี่คือครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อรวยนะฮะ
ใช่ที่ท่าน
หลวงพ่อรวยท่านองค์ที่สี่
ใช่
แสดงว่าอีกสี่องค์อีกสี่องค์นี้อาจารย์ท่าน
ใช่ครูบาอาจารย์ท่านทั้งหมดท่านเกี่ยวเนื่องกับหลวงพ่อ
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวไปดูชั้นสองกัน
ไปดูชั้นสอง
ครับ
ครับเชิญเลยครับหลวงพี่เอ็มครับ ขึ้นมาชั้น2นะครับ
ครับ
ใช่
ก็งดงามมากเลยเป็นบรรยากาศ outdoor ข้างนอก
ใช่
ชั้นนี้
ข้างนอกนี่ก็เวียนเทียนได้
มีอะไรพิเศษครับ
ครับ
ชั้นนี้เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อเกจิ อาจารย์จาก
อ๋อฮะ
ครับ
ทั่วประเทศแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อรวยก็มี
มีกี่องค์ฮะ
อ๋อ
ทั้งหมด8องค์
8 องค์
ใช่สี่ด้านองค์แรกครูบาศรีวิชัย
องค์แรก โอ
โอ้
ทางเห้นือ นะครูบาศรีวิชัย
ครับ
ฮะทำไมมีท่านอยู่ที่นี่มีความผูกพันยังไง
จริงๆอยากให้เป็นที่รวมรูปปั้นเกจิที่อยู่ตามทิศต่างๆของเมืองไทย
อ๋อแต่ละภาค
แต่ละภาคนะครูบาศรีวิชัยใช่ก็เ
คอนเซ็ปต์เป็นอย่างนั้น
ด้านเหนือ
ป็น ใช่เป็นด้านเหนือมา
อันนี้เกจิล้านนา
ใช่
นะฮะครูบาศรีวิชัย
เนี่ยก็ครูบาศรีวิชัย
ครับ
ไปด้านโน้น
ครับ
ด้านนี้ องค์นี้
ครับ
ให้ถามก่อนว่าองค์นี้คือใคร
หลวงพ่อคูณ
แน่คาราบาวมาเลย
นะ จำได้ไหม
ผมรักมากองค์นี้
หลวงพ่อคูณใช่ไหมฮะ
ใช่
มีความผูกพัน
โอ้
หลวงพ่อคูณเนี่ย
หลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณ
แต่ว่า นั่งไม่เหมือนตัวจริงนะ
ใช่นั่งเหมือนตัวจริงปกติตัวจริงท่านจะต้องนั่ง
อ่า
ยองยองนั่งยองยอง
ยองๆที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านแล้วก็ถือ ไม้เคาะหัว
ครับครับครับ
อันหนึ่ง ก็เป็นสหายทางธรรมของหลวงพ่อ
ครับ
ครับ
ที่สนิทกันมากกับหลวงพ่อรวย
ครับ
ฮะ
วันนี้ปั้นเหมือนมากเลย
หน้าเหมือนยังดีว่าน่าจะได้แต่ว่าลักษณะการนั่งท่าทางอาจจะแปลกไป
<laughs> ครับ
ช่างเขาคงไม่กล้าปั้นท่านั้นอยากให้
ใช่
คงจะให้เหมือนกันให้
อยากให้เหมือนกัน
มันน่า
หมด
เหมือนกันท่านั่งเหมือนกัน
จะเหมือนกัน
มีคงมีบางจังหวะที่ท่านได้นั่งอย่างนี้เหมือนกัน
มีฮะมี
อาจจะมี
มีนะ
เวลาถ่ายรูปพัดยศอะไร
ใช่หรือไม่ก็นั่งอธิษฐานจิตพุทธัง
ท่านก็จะนั่ง
ครับ
วัตถุมงคล
ครับ
เดี๋ยวไปด้านโน้น
แต่ถ้าท่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะมีคนเดียว
ใช่
คลาสสิก
ใช่
แล้วคาบบุหรี่นิดนึง
<laughs> ใช่
ก็ช่วย
ใช่
อันนี้เป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อ
องค์นี้
ครับ
นะ
อันนี้หลวงพ่อ
แต่อันนี้ น่าจะเป็นหลวงพ่อชื้น
อื
อ๋อฮะ
ม
หลวง
อ๋อหลวง
ครับ
พ่อชื้นวัดภาชีที่เป็นอุปชา
พ่อชื่นวัดภาชี ครับ
ครับ
อ๋อพระอุปชา
ที่บวชให้หลวงพ่อรวย
ครับ
อืม
นะเป็นหลวงพ่อชื้น
ครับ องค์ต่อไป
องค์ต่อไป
หลวงพ่อชื้นนี่
อันนี้ครูบาอาจารย์ แน่นอนหลวงพ่อกลั่น
หลวงพ่อ
โอ
โอ้หลวงพ่อกัน
กลาง
้
องค์นี้
นี่ถือว่าเป็นหลวงพ่อใหญ่นะ
ใช่หลวงพ่อใหญ่
ใหญ่
อาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่เลย
ใช่ อาจารย์ใหญ่ของจะต้องบอกของวิทยาก็ว่าได้
ของอยุธยาเลย ของอยุธยาเลย
อันนี้คืออาจารย์ของพระเลยแหละพระของพระ
ใช่
ใช่
<laughs> พระของพระเลยนะฮะ
เอกลักษณ์ท่านั่งของท่านก็จะเป็นอย่างนี้เลยหลวงพ่อกลั่นนั่งหลังค่อม
เป็นอาจารย์หลวงพ่อชื่นอีกที
ๆใช่
นี่ต้องเชื่อเด็กอยุธยา
คนที่นี่
คนใช่คนอยุธยาจริงต้องรู้จักหลวงพ่อกลั่น
ครับ
ท่านก็เป็นอาจารย์ของ
หลวงพ่อชื่น
เกจิอีกหลายท่านเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้
ครับ
ใช่
โหเยอะมาก
เยอะมากในอยุธยาเนี่ยลูกศิษย์หลวงพ่อกลั่นทั้งนั้น
เยอะมาก
ครับ
ครับ
หลวงปู่ดูหลวง
นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นพระที่มีเรียกว่านอกจาก พลังศรัทธาแล้วก็ยังมี
ใช่
วิทยาคม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
พุทธาคมวิชาอาคม
ใช่
ไม่แต่ก่อนไงโบราณเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ย
แก่กล้า ฮะ
มันก็ยังมีความไม่ปลอดภัยเยอะ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ในเรื่องของ วิชาก็จาก
คาถาอาคม
ครับ
ใช่
อาจารย์นี่
ครับ
เป็นที่พึ่ง
แหละพระอาจารย์นี่แหละเป็น
ครับ
ใช่
ที่พึ่งทางใจได้
เป็นที่พึ่ง
ครับ
ใช่ใช่
ทางใจ
นะฮะเรื่องคงกระพัน นะฮะ เหนียวแน่นปลอดภัยต้องมาก่อน
คงกระพัน <laughs> คงกระพัน
เรื่องนี้หนวด
เพราะแต่ก่อนเนี่ยก็ ใช่ไหม
ฮะ
ไปทางเรือไปทางเกวียนเป็นป่าเป็น
อ่าฮะ
สิงสารสัตว์เยอะไปหมดเพราะฉะนั้น
จริง
อืมใช่ใช่
เด่นต้องเด่นเรื่องนี้ก่อน
ครับ
ถูก
แต่สมัยนี้มาก็จะเป็นเรื่องของไอ้เรื่องนี้
เมตตามหานิยมเมื่อก่อนเนี่ยคงกระพันชาตรี
เป็นเรื่องของค้าขายละ เพราะเดี๋ยวนี้ก็
ใช่ แต่ก่อนต้องคงกระพันชาตรีเท่านั้น
อย่างผมนี่แทงไม่เข้า
ทำไม
เอ้าคนเหนียวจริงชื่อ
ติด
ชื่อคงกระพัน
ครับผม
อ๋อ <laughs> ต้องลอง
นึกว่าเล่นมุกอะไรติดถุงน่องถุงน่องอะไรไม่เล่นนะ
เพราะว่า
โอ้
ไม่คุยแล้วไอ้วงนี้
โธ่
บาป
มีปัญหาก็วิ่งก่อนสิหลวงพี่จะให้เขาแทงเราทำไมล่ะ
อ๋อ อ่ะ
แม้ปัจจุบันนี้หลวงพ่อรวยจะละสังขารไปแล้วแต่สิ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่นั่นก็คือ หลักธรรมคำสอนที่ส่งต่อมายังศิษยานุศิษย์ วัดปฏิบัติต่างๆของท่าน ที่เป็นแบบอย่างให้กับพระเกจิรุ่นต่อมา รวมทั้งสิ่งที่ท่านทำไว้ นั่นก็คือการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา การดำรงอยู่ในศีลในธรรม และช่วยพัฒนาวัดแห่งนี้ ให้เป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอยุธยาอีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของหลวงพ่อรวยปาสาทิโก แห่งวัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่หนุ่มคงกระพัน official นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับ นี่กดตรงนี้ครับ ดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับ และถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับ และถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลย ผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ